พอมันตัวละครมันเยอะครับเหมือนจับโพใส่กระด้งคือแบบเฮ้ยเขาฉากไปหน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างคือแบบวุ่นวายมากๆแต่ก็คือมันเป็นส่วนมากจะเป็นซีนใหญ่แบบนั้นแล้วตัวละครจะเยอะอะไรเงี้ยพอแบบพอตัวละครมันเยอะมันเกิดเป็นความวุ่นวายกันอย่างเงี้ยแต่แต่มุมชอบนะเพราะรู้สึกว่าเหมือนมันได้เจอเพื่อนได้สนุกอะจริงๆคือเรามาทางานใช่เอออาจจะเล่นกันอย่างเดียวแต่พอนับห้าก็คือเข้าตัวละครคะคือวิพกิญเขาเด็กกว่าผมใช่ไหมครับมันก็ มันก็เหมือนสวมตัวละครต่อกแก้วในตัวเลยมบงความเป็นเด็กคือเราเห็นเขาเป็นน้องสาวอะไรเงี<ช>้ยก็จะแบบง่ายเหมือนกันแล้วความที่แบบแล้ววิปครีมอ่าเขาเรียกว่าเหมือนจบอินเตอร์มันด้วยเงี้ยการพูดเรื่องของภาษาไทยอะไรเงี้ยายากนิดนึ่งยากนิดหนึ่งแล้วก็แบบเราก็ต้องคอยบอกน้องหรือว่าพระเจ้าก็จะคอยแบบวอมาบอกน้องว่าไอ้คพูดนี้อะไรเงี้ยมันมันตรงเนี้ยมันมัหมายความว่าอย่างนี้นะใช่ให้น้องเข้าใจ <คน S 2> เว้นวรรคอย่างนี้นะอะไรเงี้ยกับพี่ป๊อปเหรอคะ ถ้าถ้านในการทํางานที่พอบเก่งค่ะแบบเออเป็นเป็นตัวละครที่เก็บเก็บละเอียดเหมือนกันเวลาแบบเล่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่าช่วงจังหวะที่คนอื่นพูดเขาก็จะแบบเขาไม่นิ่งอ่ะเขาจะมีคําพูดในหัว<ม>เขาคิดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็หน้าตาก็เออโบก็โบก็ยืนดูแล้วโบวก็เห็นแล้วเออเนาะแกก็เล่นทุกคํานีไหม <laughs> เขาไม่ได้พูด<ม>เขาก็เล่นตลอดเวลาคือไม่ใช่แบบว่ายืนฟังเฉยเฉยใช่ใช่ แต่ว่าถ้าในชีวิตจริงอ่ะ, <Okay. S 2> อะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับพูดไปเรื่อย <laughs> ไปดึงอวกาศดาวเสามนุษย์ต่างดาวเทวดามารมกันให้ได้อ่ะเป็นคนประมาณนั้นหนูจนแบบอันนี้คือเรื่องจริงปะคะหรือว่าอะไรเนี่ยแล้วพอ,อ,อแกจริงจังโอเคเราก็โอเคแกคแคจริงจังแล้วก็พักบิดอีกแล้วเราได้อะไรจากอันนี้ช่กพูด <laughs> <laughs> เราไม่รู้จะห้ามยังไงูเพราะเราไม่แน่ใจว่า อันนี้คือเรื่องจริงหรือยังแต่มันมีบางเรื่องที่แกพูดจริงนะแต่น้อยมากไม่ใช่แบบว่าพี่ป๊อบจริงจริงมันอะจริงจริงพี่พูดจริงๆอ๋อโอเคโอเคเชื่อได้ใช่ไหมอะไรยังถามต่อได้เาเยอนะโอ้รวมตัวกันทีนึงคือแบบโบจากที่พูดมากคือนิ่งไปเลยอะคือต้องให้ซินัตตี้อย่างเดียวเลยค่ะเวลารวมตัวกันพี่นัตตี้เนี่ยจะเป็นคนที่จอยที่สุดแล้วเอเนอร์จี เยอะสุดเวลาเข้ามาในเซตแต่จะเป็น e อ NERGY แบบงงๆอันนี้เธอต้องทําอะไรอะ่ะกาันนี้เธอจะทำอย่างเงี้ยมังมังอันนี้นะนอ่ะอันนี้ไปอย่างงี้แล้วยังไงต่อวะเฮ้ยโบอันนี้จะพูดอะไรวะโมโไม่รู้ไม่เหมือนเหมือนโบต้องเป็นคนคอยดึงสติแอตตี้อ่ะใช่เพราะดึงได้คือเล่นได้แบบสบาย,ยแต่ตถ้าแบบตอนแรกยังจูไม่ได้ว่าต้องไปในทิศทางไหนคือเละเทะเลยฮะอันนี้ <c oughs> ไปกันมั่วไปหมดเลยแล้วก็ต้องคอยบอกเขาว่าอันนี้ไม่ได้เอาจริงองี้ซ้อมซ้อม ถึงจะทําได้เมื่อวานอะลองลองพาว่าซ้อมนะไม่ได้เอาจริงอาจจะกดเรคคอร์ดเล่นๆพูดได้หมดเลยแม่แบบประโยคยาวๆอะ่ะพูดได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยพูดแบบคือทุกคนให้กําลังใจนะตีหมดเลยค่ะแล้วก็จริงๆทุกๆตัวละครอะ่ะน่ารักมากแต่พี่นะัตี้เนี่ยจะเสียวสุดอจอยเป็นแม่พระอยู่กองอะ่ะ ใครนินทาอะไรพี่จอยก็จะเอาเลยค่ะไม่เป็นไร<ต>พ,พอแอคชั่น <action, S 1> <okay. S 2> ปุ๊บโหดมากพี่จอยดูเป็นคนแบบดุมากเสียงก็จะแบบเข้มขึ้นสายตาก็แบบพร้อมจะเอามีดฟันคอพวกหนูให้ตายแบบให้เงินแค่นี้แล้วทำไมจะเอาไหมอะไรเงี้ยแบบดุจึงจึงสินะครับผมเหมือนผมเข้าอยู่ด้วยแล้วผมแบบเป็น,เป,นเป็นตัวกลางอะไรเงี้ยซึ่งพี่จอยเนี่ยเขาบุกเขาหาเขาเขาหาโบแล้วรู้สึกว่า รับรีแอคของโบได้แบบชัดเจนมากว่าโบสั่นกลัวจริงแล้วก็คือเขามีความน่ากลัวมากเวลาขเขาฉากแอคชั่นแบบเข้าฉากแบบอินไปในกับ,กบตัวละครอะไรยเงี้ยคือถ้าเข้าดราม่ากับพี่จอยอ่ะปล่อยใจเลยค่ะ <laughs> ไม่ต้องแบบว่าต้องไ่คิดว่าฉันจะต้องกลัวตรงนี้ฉันต้องนั่งตรงนี้นนนคือพี่จอยส่งให้เยอะมากเล่นเลยสบายมากซึ่งต่างกับชีวิตจริงมาชีวิตจริงที่เป็นน่างฟ้าคือนี่บัวเขามีความน่ารักอยู่แล้ว มีความแบบเป็นคุณแม่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่น่ารักอ่ะขี้งอนใช่เป็นผู้ใหญ่ที่แบบน่ารักขี้งอนงอนยังไงก็ก,ก็ก็น่ารักอ่ะก็แบบมันคือตัวละครทัพทีมเลยอ,ะอ่ะที่แบบน่ารักงอนยังไงก็เออเดี๋ยวก็หายแหละอย่างเงี้ย <c oughs> แบบหน้างโง่อะน่ารักจนแบบโอ้ยคุณแม่แล้วก็เข้าคู่กับพี่ยาใช่อันนั้นก็ซัพพอร์ตตลอด ตัวพี่ยาเขาจะเป็นคนที่คอยอยุโยงส่งเสริมแม่ปูอะค่ะให้แบบให้ทํานู่นทํานี่ทํานั่นอะไรเงี้ยเป็นฟิลแบบมันจะไม่ใช่นายว่าขี้ค้าพลอยอะอันนี้เป็นแบบยุนายเลยอะแบบโอ้โหคุณคุณทับทีมทราไว้ไม่ทำอย่างนี้นะะนนนนเลยเจ้าคะไอหนุยนี่ยน้าเลยแบบอว่าตอนไหนที่แบบคุณทับทีมหลุดอะไรเงี้ยหลุด,ลดแบบคล้อยตามไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบเกียฟิลหน่อ,อยใช่น่ารักค่ะ